จากแอนิเมชันสุดยอดเยี่ยมสู่ภาพยนตร์ live action ที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2025 การกลับมาอีกครั้งของฮิคคับและเขี้ยวกุดมังกรเพลิงนิลสุดเหล่ท่อ มาดูกันว่าการกลับมาของ How to Train Your Dragon แบบฉบับ Live Action จะปลุกตำนานไวกิ้งและเหล่ามังกรขึ้นมาพังงาดอีกครั้งได้หรือไม่ หรือการรีเมคครั้งนี้จะสนุกสู้ต้นฉบับไม่ได้หรือเปล่านะ และสำหรับใครที่ไม่เคยดู How to Train Your Dragon ผมก็จะเกริ่นในช่วงต้นคลิปเพื่อให้ทุกคนตามทันกันนะครับ และผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูแบบช็อตต่อช็อตไปเลยว่าทั้งสองเวอร์ชันมีจุดที่เหมือนและแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เอาล่ะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ในคัมภีร์วิชายุทธพิชิตมังกรของไวกิ้ง ได้แบ่งสรรมังกรออกเป็น 3 ประเภท ประเภทจู่โจม ประเภทเขย่าขวัญ ประเภทลึกลับ กลองอัศนีรักสันโดษอาศัยอยู่ตามถ้ำทะเล ห้วยน้ำลึกเมื่อตกใจ มันจะปล่อยคลื่นเสียงมรณะ ปลิดชีพเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม เป็นอันตรายอย่างยิ่ง พบให้ค่าไพล่พินาศมังกรยักษ์ มีปีกคมกริบราวกับใบมีด สามารถบินโฉบเฉือนต้นไม้ใหญ่จนขาดสะบั้น เป็นอันตรายอย่างยิ่ง พบให้ค่าพญาเดือด สามารถพ่นละอองน้ำร้อนเข้าใส่เหยื่อ เป็นอันตรายอย่างยิ่ง พบให้ค่า ผลัดปีกแม้เพิ่งฟักจากไข่ก็พ่นกรดใส่ศัตรูได้ พบให้ค่า และยังมีอีกมากมาย ทั้งแหนมคึก12 หัว ยมทูตจอมหักกระดูกกระซิบสั่งตาย มังกรแต่ละสายพันธุ์โหดเหี้ยม และมีวิธีฆ่าเหยื่อที่เป็นเอกลักษณ์ ทั้งเผาร่างเหยื่อ ฝังร่างเหยื่อ ทำเหยื่อสำลักควักเครื่องในกระจุยกระจาย ส่วนใหญ่เป็นอันตรายอย่างยิ่งพบให้ฆ่า แต่สายพันธุ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือเพลิงนิลไม่มีรูป พอบินเร็วราวกับสายฟ้า ไม่เคยมีใครมองทัน ความเร็วโดยประมาณไม่อาจระบุได้ ขนาดตัวก็ระบุไม่ได้ มันคือทายาทของอสูรสายฟ้าและพญายม อย่าเข้าเผชิญหน้าหรือคิดปะทะเด็ดขาด ทางเดียวที่จะรอดคือหนีและหลบซ่อน ภาวนาไม่ให้มันหาพบ เผ่านักรบไวกิ้งยืนหยัดต่อสู้กับเผ่าพันธุ์มังกรมาหลายชั่วอายุคนแล้ว จนมาถึงยุคของสโตอิกนักรบไวกิ้งผู้ยิ่งใหญ่ที่แข็งแกร่งและสังหารมังกรได้เป็นจำนวนมาก แม้สโตอิกจะเก่งกาจแต่ลูกชายของเขาที่ชื่อฮิกคัฟนั้นกลับตรงกันข้าม ฮิกคัฟผอมอย่างกะกุ้งแห้ง ไม่มีกึ๋นและไม่มีความเป็นไวกิ้งเลยสักนิด ตรงจุดนี้แหละที่ทำให้ฮิกคัฟอยากพิสูจน์ตัวเองครับ ในคืนที่มังกรหลายร้อยตัวบุกมาถล่มหมู่บ้าน ฮิกคัฟใช้ปืนใหญ่กับดักที่เขาสร้างยิงสุ่มๆจนไปโดนมังกรตัวหนึ่งเข้าฮิกคัฟจึงไล่ตามมังกรบาดเจ็บตัวนั้นเข้าไปในป่าลึกเพื่อไปปลิดชีพมังกรตัวนั้น จะได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาเองก็มีกลิ่นและมีความเป็นนักรบไวกิ้ง แต่ในที่สุดฮิกคัฟก็ฆ่ามังกรตัวนี้ไม่ลงซะงั้น แถมเขายังพบว่า มังกรสีดำสนิทตัวนี้คือเพลิงนิลมังกรสุดโหดระดับ MVP ที่ไม่เคยมีใครปราบได้ปืนใหญ่กับดักที่ฮิกคับยิงใส่เพลิงนิลนั้นทำให้หางมันแหว่งไปหนึ่งข้างเพลิงนิลจึงบินไม่ได้ฮิกคับรู้สึกว่านี่เป็นความผิดของเขาเขาต้องรับผิดชอบฮิกคับจึงคอยอยู่ดูแลเพลิงนิลตั้งแต่ตอนนั้นทั้งเอาปลามาให้และคอยอยู่เป็นเพื่อนนั่นจึงทำให้ทั้งคู่เริ่มสนิทกันมากขึ้นและฮิกคับสังเกตเห็นว่าเพลิงนิลสามารถหดและงอกเขี้ยวได้ปกติเพลิงนิลจะหดเขี้ยวและจะงอกเขี้ยวออกมาในตอนที่มีอันตรายเท่านั้นนั่นจึงทำให้ฮิกคับตั้งชื่อเล่นให้เพลิงนิลว่าเขี้ยวกุดนั่นเองครับโดยการที่ฮิกคับคลุกคลีอยู่กับเขี้ยวกุดนั้นทำให้เขารู้ว่ามังกรส่วนใหญ่นั้นเกลียดปลาไหลถ้าเอาปลาไหลไปแหย่ก็จะสามารถขับไล่มังกรไปได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องฆ่าและถ้าอยากให้มังกรเชื่องก็แค่เอาหญ้าไปถูจมูกมันแบบนี้อารมณ์เหมือนแมวที่ติดต้นแคทนิปนั่นแหละครับฮิกคับสามารถสยบมังกรดุร้ายได้แทบทุกชนิดโดยที่ไม่ต้องต่อสู้เหล่าไวกิ้งต่างเริ่มยอมรับในฝีมือของเขาโดยฮิกคับก็ออกแบบและสร้างหางใหม่ให้เขี้ยวกุดด้วยเพื่อให้เขี้ยวกุดกลับมาบินได้อีกครั้งโดยทั้งคู่ก็ฝึกบินกันอยู่หลายต่อหลายครั้งการจะบังคับหางเทียมให้เป็นหนึ่งเดียวกับเขี้ยวกุดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายฮิกคับจะต้องจดจำรูปแบบการบินของเขี้ยวกุดให้ได้เพื่อประสานกันเป็นหนึ่งเดียวและบินอย่างมีประสิทธิภาพจนในที่สุดทั้งคู่ก็รวมใจเป็นหนึ่งและบินร่วมกันได้อย่างเทพเวลาต่อมาพวกฮิกคับก็ได้ร่วงรู้ความจริงว่าที่แท้พวกมังกรไม่ได้ดุร้ายแต่ที่พวกมันต้องไล่เขมือบมนุษย์และเหล่าสัตว์นั่นเป็นเพราะพวกมันต้องช่วยกันหาอาหารมาประเคนให้มังกรยักษ์ที่ชื่อเรดเดธและถ้ามังกรตัวไหนที่หาอาหารมาไม่ได้อย่างเช่นเจ้าแหนมคึกตัวนี้ก็จะโดนเรดเดธเขมือบเป็นอาหารฮิกคับนำเรื่องนี้ไปบอกท่านพ่อและนั่นจึงทำให้พ่อของเขายกทัพไปถล่มรังของเรดเดธเพื่อกำจัดมังกรทุกตัวให้หมดเกลี้ยงแต่มังกรตัวอื่นๆกลับบินหนีพวกมันไม่เคยคิดจะสู้กับไวกิ้งตั้งแต่แรกพวกมันแค่ทำตามคำสั่งของเรดเดธเท่านั้นเจ้าเรดเดธทะลวงออกมาจากถ้ำมันคือมังกรขนาดมหึมาที่ตัวใหญ่อย่างกับไคจูยักษ์เหล่านักรบไวกิ้งไม่เคยพบเห็นมังกรที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเรดเดธคำรามลั่นมันกัดขย้ำเครื่องยิงหินจนแหลกเป็นชิ้นๆก่อนจะพ่นไฟแผดเผากองเรือรบของไวกิ้งจนราบคาบคืนเป็นแบบนี้มีหวังโดนมันเขมือบกันหมดตีแน่ๆแต่แล้วในขณะที่ฝ่ายไวกิ้งกำลังแย่ฮิกคับและพรรคพวกก็ขี่มังกรมาช่วยสู้ทุกคนช่วยกันบินวนและก่อกวนเจ้าเรดเดธจากนั้นเขี้ยวกุดก็ปล่อยเพลิงนิลอัดใส่เข้าไปในปากเจ้าเรดเดธเพลิงนิลที่รุนแรงและความเร็วดั่งสายฟ้าถือเป็นจุดได้เปรียบหลักของเขี้ยวกุดเลยล่ะครับแต่ขนาดตัวที่ใหญ่ยักษ์ของเรดเดธก็ทำให้มันบินตามเขี้ยวกุดทันได้ เขี้ยวกุดกับฮิกคับพลางตัวในก้อนเมฆและปล่อยเพลิงนิลโจมตีใส่เรดเดธนั่นจึงทำให้เจ้าเรดเดธโกรธจนคลุ้มคลั่งและมันไล่ตามเขี้ยวกุดอย่างบ้าคลั่งเขี้ยวกุดเบี่ยงตัวหลบแบบระยะประชิดนั่นจึงทำให้เรดเดธที่บินตามมาพุ่งชนพื้นหินเข้าอย่างจังจนตัวมันระเบิดตุ้มเกิดเป็นโกโก้คลันช์ถ้าเพื่อนๆดูมาจนถึงตอนนี้ก็จะเห็นแล้วว่ามีหลายฉากหลายตอนเลยครับที่เวอร์ชั่นคนแสดงทำออกมาได้เหมือนกับต้นฉบับมากๆนั่นก็เป็นเพราะผู้กำกับดีนเดอบลัวตั้งใจให้หนังเวอร์ชั่นคนแสดงนี้เคารพต้นฉบับทั้งในแง่ของเนื้อเรื่องทั้ง character รวมไปถึงการสื่ออารมณ์ของตัวละครต่างๆด้วยผู้กำกับทำการบ้านและเก็บรายละเอียดมาอย่างถี่ถ้วนเพื่อให้แน่ใจว่าแฟนๆจะไม่ผิดหวังและอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้คือฉบับคนแสดงนี้มีการสร้างหุ่นยนต์มังกรจริงๆมาใช้ร่วมกับ CG ด้วยทีมงานบอกว่าพวกเขาลอกเลียนแบบผิวหนังของจระเข้นกและเสือดำเพื่อออกแบบโครงสร้างมังกรแต่ละชนิดมันทำให้มังกรดูสมจริงดูมีชีวิตมากกว่าต้นฉบับที่เป็นแอนิเมชันนักแสดงจะแสดงไปพร้อมกับหุ่นที่จับต้องได้ทำให้การแสดงดูไม่ fake และสมจริงมากๆและอีกหนึ่งในหัวใจสำคัญของ How to Train Your Dragon คือหมู่บ้านไวกิ้งบ้านเกิดของฮิกคับและพรรคพวกซึ่งในแบบฉบับ Live Action ทีมงานไม่ได้ใช้แค่ฉากเขียวหรือ CGI เท่านั้นแต่เลือกที่จะสร้างหมู่บ้านแบบจริงๆขึ้นมาทั้งหมู่บ้านเพื่อให้บรรยากาศออกมาสมจริงและจับต้องได้หมู่บ้านไวกิ้งถูกสร้างขึ้นในพื้นที่ธรรมชาติบริเวณชนบทของไอร์แลนด์เหนือซึ่งมีภูมิประเทศเป็นหน้าผาหุบเขาและทุ่งหญ้าโล่งเหมือนในหนังต้นฉบับเป๊ะๆทีม production ใช้เวลาสร้างหมู่บ้านกว่า 12 อาทิตย์โดยเลือกใช้วัสดุธรรมชาติเช่นไม้หินฟางและโครงสร้างโบราณเพื่อให้ใกล้เคียงกับวัฒนธรรมไวกิ้งบ้านแต่ละหลังถูกออกแบบให้มีฟังก์ชันใช้งานได้จริงเช่นเปิดประตูได้จุดไฟได้หรือมีควันออกมาจากปล่องตามธรรมชาติช่างฝีมือกว่า 50 ชีวิตถูกจ้างมาเพื่อทำอุปกรณ์ไวกิ้งแบบ handmade เช่นอาวุธโล่หอกเตาเผาและเรือจำลองขนาดเล็กและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาวิเคราะห์และสรุปให้เพื่อนๆได้รู้เพื่อที่ทุกคนจะได้ไปดู How to Train Your Dragon แบบฉบับ Live Action ได้อย่างเข้าใจและอินกันมากขึ้นสำหรับ How to Train Your Dragon แบบฉบับ Live Action มีกำหนดฉายในโรงหนังวันที่ 11 มิถุนายนนี้อย่าลืมไปดูกันนะครับก็จบกันไปแล้วครับกับการวิเคราะห์และสรุปเนื้อเรื่อง How to Train Your Dragon แบบฉบับ Live Action เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้า Shopee กดดูที่ตะกร้าได้เลยครับ คลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย